เฮ้ยเรากลับมาคุยประเด็นไอ้นี่ไหมพี่มันไอดอลที่พี่บอก
เชี่ยไอดอลไหนวะ
อ้าว เออว่ะ พี่หนูเตือนเลยนะหนูลืมแล้วแชท ถามแชทก่อน
ไอเชี่ย แป๊บหนึ่งตอนนั้นกูให้เตือนเรื่องอะไรวะ
ลืมเฉย นั่นแหละลืมเฉยเลยมัวแต่หวังห่วงสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยพอพูดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บทุกคนลืมหมดเลยตอนนั้นให้กูพูดเรื่องอะไรวะชิบหายละ
หนูก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน
ชิบหายละเออ
ไม่
เอาเห็นบอกว่าน้องลูซิเน่บอกว่าอะไรนะถูกไม่ถูกมาเป็นปีแล้ว
ไม่ถือว่าเป็น
เคยถูกมาหนึ่งรอบถ้วนแป๊บหนึ่งนะ
อ๋อไอดอลกับอินฟูใช่ไหม
อ๋อไอดอลกับ influ อ่ะโอเค คำว่าไอดอลกับ
ขอบคุณครับ
influ อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณบูมเมอร์ไอดอลกับ influ อ่ะจริงๆเสริมจากตะกี้นี้ละกันก็ถือว่าจบเรื่องประเด็นหวยไปก็คือ จริงๆอย่างไอ้ที่บอกว่าอะไรนะเป็นสื่อใช่ไหมเราก็มีสปอนเซอร์ใช่ไหม มันก็จะมีคำว่าไอดอลกับอินฟลูสมัยก่อนมันจะมีคำว่า Net IDOL กับคำว่า Influencer ใช่ไหม
ใช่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 
คำถามคือเราแยกกันตรงไหนรู้ไหม
ไอดอลร้องเพลง
ไม่ใช่
กับเต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอดอลดิไม่ใช่ไอดอลแบบนั้นดิ
ไม่เหรอ เอ้า
Net IDOL อ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าเน้นถ่ายภาพภาพนิ่ง
มา
ยังไงอ่ะเฉลยหน่อย
คำตอบคือไม่ไม่ต่างเหี้ยอะไรกันเลยขึ้นอยู่ว่าใครจะพูดช่วงไหนนั่นเองแหละเพราะสมัยก่อนเงี้ย Net IDOL เป็นอะไรก็คืออ๋อน้องที่ถ่ายภาพ แล้ว อยู่ในเน็ตแล้วก็ดังจากโลกอินเทอร์เน็ต เขาก็เลยเรียกว่าอ๋อนี่น้องเขาเป็น Net IDOL นะ
โอ้ยพี่ถ้ายุคหนูเมื่อก่อนนึกออกคำเดียวคือเนยประมาณนั้นแหละ Net IDOL ใช่ไหม
เอาพี่จะเป็นน้องบอลลูนก่อน
อ่ะ
ยุคยุคที่แจกภาพผ่านเพิร์ดอะมึง
อุ้ยมาทันอ่ะคืออะไรอ่ะ
มึงไม่ต้องเลยก็คือเออหรือเนยประมาณนั้นแหละของ Facebook สมัยก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นยุคของสิ่งที่เรียกว่า Net IDOL แต่ถามว่าแล้ว
สวย
แล้วต่อมาเป็นแล้วต่อมามันก็มีคำว่า Influencer influ แปลว่าอะไรผู้มีอิทธิพลทางความคิดอะ influ แบบ influence อะ Influencer ก็คือผู้ที่ influ influence แปลว่ามีอิทธิพล Influencer ก็คือผู้มีอิทธิพลทางความคือผู้มีอิทธิพลแต่ในเชิงทางความคิด ในสามารถที่โน้มน้าวให้คนคิดแบบนั้นได้ดังนั้นอ่ะมัน ถามว่าแบบมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่ก็จะเจอคนที่บอกว่าเนี่ย อ่าอย่างนี้เรียก Net IDOL ไม่ได้นะ ต้องเรียกว่า Influencer นะครับเพราะว่า Influencer เขาให้ความรู้ขณะที่ Net IDOL ไม่ได้ให้ความรู้ อ่ะยุคสมัยหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้นแล้วพอมายุคนี้เสร็จปุ๊บมึงก็เจอเจอ influ ทุกรูปแบบ ทุกอย่าง ถูกป่ะ
เจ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 
ทุกอย่างจะถูกเรียกว่า influ หมดเลย กระทั่งคนที่ อย่างรอบล่าสุดอ่า ก็จะมีมันก็จะมีศัพท์เพิ่มเติมขึ้นมา เช่นคำว่าอะไรนะ influ ตลาดล่างอะไรประมาณนี้ถูกป่ะ
ไอ้ยา
อ่า คำถามคือแล้วแล้วมันในในยุคหนึ่ง
ต้อง
ในยุคหนึ่งก็จะกลายเป็นว่า อ่า influ หรือ Net IDOL ก็ มันเป็นเรื่องของยุคสมัยแหละ สุดท้ายมันก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกันอะ เท่าไหร่ละ ยุคนั้น สามจี มียัง ยุคที่ผมพูดตะกี้นี้ยัง ถ้าเนยประมาณนั่นแหละคือประมาณ สามจี ขึ้น สี่จี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคที่ผมพูดคือยุคของอ่า อย่างคุณอย่างพี่อ่าอย่างบอลลูน Net IDOL ก็ ยุคนิตยสารแคชอะ ยุคเก้าสิบน่ะอินเทอร์เน็ตยังไม่เข้าเข้าไม่ถึงบ้านครบทุกคนเลย
โอ้ อีดออดอีดออดงึงงึงงึ
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
มือถือยังเป็นฝาพับ ยังอยู่โมโตโรล่าเกีย
เออ เอออย่างนั้นนะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อืม ดังนั้นเราเราเลยเราก็จะแยกสองคำนี้แล้วกันว่าคำว่า เอ้ย เราไม่สามารถแยกคำสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถแยกคำว่า influ และ และ Net IDOL ได้เพราะว่า มันก็จะ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าแล้วคุณเรียกในช่วงไหนเท่านั้นแหละ และตอนนี้
ของหนูหนูจะรู้ Net IDOL คือคนสวยในอินเทอร์เน็ตแต่พี่ ที่เขาไม่ได้ทำคลิปหรือว่าโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่คนสวยในอินเทอร์เน็ตที่เราดูแล้วว้าวสวยจังเลย
อืม
ถ้าเขาเริ่มขายของเมื่อไหร่ก็จะกลายเป็น
และ
influ
ส่วนตัวพี่อย่างที่บอกไปอะตะเกียมันคือ กูเห็นว่ามันก็มียุคสมัยที่คนเรียกสิ่งนี้ว่า influ คนเรียกสิ่งนี้ว่า Net IDOL และมันจะตามมาอีกคำหนึ่งนั่นก็คือ KOL
เอ้ยโย ไฮยาพี่ฮะมันต่างจาก
ได้
influ ไงฮะ KOL นะไม่เข้าใจเลย
KOL Key Opinion Leader
ผู้นำทางความคิด
มันต่างที่อะไรกับ influ
<laughs>
คือโอเคเขาใช้คำนี้แล้วกันว่าเขาจะบอกว่าอ๋อ KOL ไม่เหมือนกับ Influ นะครับเพราะว่า KOL มีผู้ติดอันนี้ดูจากดูจากนั่นนะ KOL ถูกมองว่าเป็นผู้ที่แนะนำและดูมีความจริงจังมากกว่าโฆษณาแบบดั้งเดิมเพราะเป็นคนที่พวกเขาไว้วางใจ กูก็จะรู้สึกว่า
เหมือนเหมือนแบบ KOL KOL เหมือนคนรู้เฉพาะทางเหมือนพี่ Pochi ถ้าแบบอยากจะรู้เรื่องนี้เราต้องมาดูพี่ Pochi เท่านั้นนะ
กูถูกเรียกมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ Net IDOL Influ
<chuckles>
KOL
เป็นทุกอย่างแล้วของพี่อ่ะเอาจริง
กูยังเคยโดนเรียกกระทั่งดาราเลยสัตว์กูไม่แบบฮะ what อะไรนะครับ
ค่ะพี่โปจิ ตอนนี้พี่เป็นนักพัฒนาเกมด้วยนี่โดนทุกอย่างเลย
ควย
<laughs>
แต่คือเราแค่รู้สึกว่าสุดท้ายนะ มองเนื้อแท้เลยถ้าบอกว่า KOL Key Leader อ่ะ Key Opinion Leader ผู้มีชี้นำได้ ผู้ชี้นำทางความคิด แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Influence Sir เข้าใจอะคือมันไม่รู้ว่า บางคนอาจจะบอกว่า พี่ครับ actually จริงๆ แล้วมันต้องแยก ไม่รู้ว่ากูอยู่ในยุคสมัยที่สมัยก่อน Net IDOL กับ Influ มันก็แยกอะแล้วพอมาวันนี้ ไอสิ่งที่อ่ะตอนนั้นเขาเรียกอะไรนะ อย่าเรียกเก่งลายพรางว่าเป็น Influencer เลย ให้เรียกว่า Net IDOL
อ่า ใช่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 
อ่าในวันนั้นเขาพูด
ใช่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 วันนั้นพูดเคยเห็นอยู่
อ่า แล้วสุดท้ายมาณวันนี้เก่งลายพรางพี่เขาก็เป็น Influencer เหมือนกัน แต่แล้วแต่ว่าคุณจะไปหยอดเขาอยู่ใน category ไหน เราก็จะรู้สึกว่า พอเขาบอกว่า ดังนั้นคุณจะเอาบอกว่า KOL กับ Influ เหมือนกันไม่ได้ เราก็รู้สึกว่า อ่ะโอเค ก็คงมีข้อจำกัดแหละ แต่เราก็เชื่อว่าวันหนึ่ง เราเชื่อว่าวันหนึ่ง มันจะกลับมาเหมือนกันนั่นแหละ
มันก็ผสมผสมกันไปแหละเนอะพี่เนาะ
เออ แล้วกูจะไม่แปลกใจด้วยว่าถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่า เอาละครับ เขาจะไม่มีคำว่า KOL แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ วันหนึ่งครับ เราอาจจะบอกว่า เนี่ยมันไม่มีคำว่า KOL แล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ KOL เนี่ย เอ่อ ไม่ว่าใครก็เป็น KOL ได้ครับ แต่ว่าทุกคนเนี่ยเขามีนั่นอยู่นะ เขามี เอ่อ เหมือนกับ แต่ละคนเขาก็มีเป็นเหมือนกับเผ่าของตัวเขาเอง เหมือนกับมีลัทธิของตัวเขาเอง ดังนั้นครับ เราจะเรียกคนที่ทำหน้าที่แบบนี้ คือคำว่า cult leader
ก็คือ
C
พี่นั่นเอง
สมมตินะวันหนึ่งนะเขาวันวันนั้นที่เขาไม่ใช้คำว่า Net IDOL แล้ว วันนั้นที่เขาไม่ใช้คำว่า Influ แล้ว และเขากำลังหาคำใหม่ที่ไม่ใช่ KOL เขาก็จะบอกว่า เอาล่ะ เราก็จะมีศัพท์สมมุตินะ ศัพท์ใหม่เลย นั่นก็คือคำว่า cult leader ขอสักประมาณ สิบห้าปีต่อจากนี้สิบปีต่อจากนี้แล้วกัน คุณจำคำผมเอาไว้ มันอาจจะไม่มีคำว่า influ แล้วเว้ย แล้วคำว่า KOL มันกำลังจะ KOL มันกำลังจะเป็นคำที่ล้าสมัยเว้ย ผมเชื่อว่าคำที่มาแทนคือคำว่า cult leader เว้ย หรือไม่ก็เป็น tribe leader
โอ้อ่าหลังจากนี้คนที่มาดูคลิปนี้อีกสิบปีข้างหน้านะคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เทรนด์เป็นไงบ้างพิมพ์คอมเมนต์ขุดกันมาได้นะคะ
อ่ารบกวนด้วยนะครับ รบกวนด้วยนะครับ นั่นแหละ เราแค่รู้สึกว่าทุกคำมันโดนเปลี่ยนแปลงไปเสมออะอย่างอีฐานุพงศ์ที่มึงเป็นพวกฝั่ง นั่นอะฝั่งฝั่งดูการดูเรื่องงบการเงินก็น่าจะพอเข้าใจเรื่องประเด็นประมาณนี้มั้ง เสี่ยแนนเอง เสี่ยแนนเองก็เคยโดนเรียกว่าเป็น Net IDOL มาก่อนปะเป็นนักวาด Net IDOL
อุ้ย
ใช่ไหมเออคือเราแค่รู้สึกว่า
อ่ะเพราะอะไร
อืมมันมันมันเป็น เออ มันเป็นเรื่องการตลาดโดยแท้ คือพยายามจะหา buzzword ใหม่ๆ มากระแทกใส่ประมาณเนี้ย
มันตามกระแสไปเรื่อยเนอะพี่พอเริ่มคำมันเริ่มคนเริ่มเอิ่มมันเริ่มอะไรแล้วเขาก็ต้องหาคำใหม่มากระแทกวงการเนาะ
หรือไม่ก็คืออีกสิบปีต่อจากนี้เขาอาจจะกลับไปใช้คำว่า Net IDOL อีกทีหนึ่งก็ได้
อืม
คือเราเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เรารู้สึกว่าสุดท้ายวนคำมันจะวนของมันไปเรื่อยๆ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 ประมาณนี้
ใช่ โอ้ยแต่โลกเราก็หมุนไปเร็วเรื่อยๆเหมือนกันนะพี่คำมันก็เปลี่ยนเดี๋ยวจะมีคำแปลกๆโผล่ขึ้นมาหลังๆรู้สึกว่าเริ่มมีคำเก่าๆขุดขึ้นกลับมาใช้แล้วเหมือนกัน
อืม ใช่ เยอะอยู่ เราคิดว่ามันเยอะอยู่เหมือนกัน
เก่ง
อืม อารมณ์ประมาณนั้นแหละทุกคน
สวัสดีครับซี แอล เนี่ยเหรอ
อะไรนะ
สวัสดีครับเนี่ยต่อไปยุคใหม่กับ ซี แอล เขา leader
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นน่ะอ่ะเดี๋ยวมาพบกันนะครับกับ ไม่ใช่คำว่า KOL แล้วนะครับ KOL แล้วสมัยไปแล้ว มาพบกับพี่ Pochi ครับ เป็น cult leader อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> น่าสนใจดี
Tribe Leader เป็นที แอล ครับ ที แอล อย่าเรียกผมว่า KOL ครับ เรียกผมว่า ที แอล ดีกว่าครับ
ทำลายมันเลยฮะ
เออคือแม่งแบบไม่รู้ว่ะ เราแค่รู้สึกว่ามันทุกอย่างแม่งดูเป็นไปได้หมดเลยอ่ะ
ไปได้ใช่
อืม ดังนั้นมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ ก็สู้ๆ <laughs> ทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนแปลงอะนะ แต่ก็ยังไงก็ตามก็อยากให้ย้อนกลับมาคนทำคอนเทนต์ก็อยากให้ทำอย่างที่อยากทำไปแหละ อย่า
ทำแรกๆอาจจะไม่มีคนเห็นเนอะแต่มันต้องใช้เวลากับการฟาร์มอ่ะ
เออ มันฟาร์มอ่ะ ดีกว่าคุณตุ้มตามเสร็จปุ๊บแล้ว
อืม
แล้วคุณก็ต้องมานั่งทำเอาใจอัลกอริทึมอ่ะ แบบนั้นแม่งแบบ
อ่า
น่าปวดกระบาลจะตายห่า
มันขึ้นมา
อืม
อืมสู้ๆนะสู้กับ Algorithm เนี่ยยากที่สุดแล้ว